ในคืนเดือนมืด ผืนฟ้ามืดทะมึน ปกคลุมไปด้วยหมู่เมฆดำคลึ้ม จนบดบังประกายเดือนดาว จนพงไพรมืดมนขมุกขมัว ผ่านสอนในวัยสี่สิบเศษ และผ่านจ้อนในวัยไล่เลี่ยกัน รวมทั้งทิดแก้วในวัยยี่สิบเศษ ที่นั่งอยู่บนห้างใหญ่บนต้นตะแบกที่สูงจากพื้นดินร่วมสิบกว่าเมตร คนทั้งสามนั่งอย่างเงียบกริบกลมกลืนไปกับธรรมชาติยามค่ำคืน ผ่านสอนและผ่านจ้อนที่เป็นเพื่อนผ่านที่สนิทสนม คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน และเคยเข้าป่าล่าสัตว์ร่วมกันมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่น ซึ่งก็จัดว่าเป็นพรานฝีมือดีที่สุดในหมู่บ้าน เมื่อป่ารอบๆหมู่บ้าน ถูกพรานบุกเข้ามาล่าสัตว์กันบ่อยครั้ง สัตว์ป่าจึงหลบหนีอันตรายจากฝีมือของมนุษย์ หลบเร้นเข้าไปอยู่อาศัย หากินกันในป่าลึก เพื่อหลีกหนีการไล่ล่า ทำให้การเข้าป่าล่าสัตว์ของพรานป่าทั้งหลาย จึงต้องเดินทางล่วงล้ำเข้าไปในป่าลึกเรื่อยๆ และแน่นอนว่าในป่าดิบดงลึกนั้น ย่อมแฝงเร้นเต็มไปด้วยพยันตรายจากสัตว์ป่าน้อยใหญ่ อีกทั้งเภทภัยจากอาถรรพ์สิ่งเร้นลับที่ซุ่มซ่อนอีกนานับประการ เมื่อตอนกลางวันผ่านจ้อนยิงกวางตัวใหญ่เขางามได้ตัวหนึ่ง แต่กระสุนไม่ได้ถูกจุดตาย จึงทำให้กวางเคราะห์ร้ายตัวนั้นได้รับบาดเจ็บ เพ่นแผ้วหนีหายเข้าดงทึบไปอย่างรวดเร็ว คนทั้งสามจึงติดตามแกะรอยเลือดของมันไปอย่างไม่ลดละ เพื่อหวังที่จะได้ตัวมันนำกลับไปเป็นอาหาร และเขางามของมันยังเอาไปขายในเมืองทำกำไรได้อีกอย่างงดงาม แต่เส้นทางที่กวางเคราะห์ร้ายได้หลบหนีนั้นเป็นดงทึบป่ารกชัก จึงทำให้การติดตามแกะรอยเป็นไปได้ค่อนข้างลำบาก จวบจนเย็นค่ำตะวันใกล้จะลับเหลี่ยมเขา จึงตกลงกันจะขัดห้างเพื่อพักผ่อนค้างแรมกันสักคืน พอรุ่งเช้าจึงเริ่มต้นออกติดตามกันใหม่ เมื่อคนทั้งสามตกลงที่จะขัดห้างเพื่อใช้พักแรมในคืนนี้ จึงช่วยกันตัดไม้ไผ่มาได้จำนวนหนึ่ง เมื่อช่วยกันขัดห้างเสร็จสรรพก็เป็นเวลาเย็น จึงช่วยกันก่อไฟเพื่อหุงหาอาหารกันอย่างง่ายๆ แล้วจึงขึ้นไปอยู่บนห้างที่เพิ่งขัดเสร็จก็เป็นเวลามืดพอดี ดวงตะวันลับทิวเขาไปแล้ว ตกดึกสงัด ผ่านสอนและผ่านจ้อน เองหลังพิงต้นตะแบกหลับไหลกันไปแล้ว ทิดแก้วเป็นผู้รับหน้าที่เฝ้ายามในผลัดที่สองต่อจากผ่านจ้อน ในขณะที่เขากำลังนั่งสับประงกเคลิบเคลิ้ม เพราะอากาศที่หนาวเย็นอยู่นั้น พลันได้ยินเสียงเหยียบย่ำของสัตว์สี่เท้าเดินอยู่ในเงามืด และเสียงนั้นก็ค่อยๆดังเข้ามาใกล้เป็นระยะ ทิดแก้วรีบตะแคงหูฟังอย่างตั้งใจ สายตาเขม็งจ้องมองไปตามทิศทางของเสียงที่ดังไร้กระชันเข้ามาเขานิ่งงันไปได้เพียงชั่วครู่เจ้าของเสียงเหยียบย่ำที่เขาได้ยินก็ปรากฏตัวออกมาจากเงามืดทางด้านข้างต้นประดู่ใหญ่ทำให้ทิดแก้วตาเบิกโพลงอย่างลิงโลดเมื่อเห็นว่ามันเป็นกวางที่ได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนของพรานจ้อนเมื่อตอนกลางวันนั่นเองที่โผล่ร่างออกมาจากหลังต้นประดู่ใหญ่ค่อยๆเดินกระเพกเพราะได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายข้างหลังทิดแก้วค่อยๆหยิบปืนที่วางอยู่ด้านข้างขึ้นมาประทับเล็งไปที่ร่างของกวางเคราะห์ร้ายที่กำลังเดินกระเพกเข้ามาสู่กลางลานดินโล่งอย่างระแวดระวังเสียงแกลกดังขึ้นครั้งหนึ่งเมื่อทิดแก้วเผลอขยับร่างจนลูกห้างที่ขัดด้วยไม้ไผ่ส่งเสียงลั่นออกมากวางบาดเจ็บชะงักร่างกึกชูคอสูงเหลียวมองสายไปในความมืดเมื่อได้ยินเสียงผิดปกติจากนั้นมันจึงพุ่งตัวกระโจนออกไปทางด้านข้างอย่างรวดเร็วพลันสัมผัสได้ถึงอันตราย แต่ก็ยังช้าไปกว่าปืนในมือของทิดแก้วที่ประทับเล็งไปที่ส่วนหัวของมันอยู่ตลอดเวลาเมื่อเห็นมันมีท่าทางจะเผ่นหนีเขาจึงลั่นไกออกไปทันควันขวางเคราะห์ร้ายผงะกระเด็นออกไปทางด้านข้างเมื่อร่างตกกระแทกพื้นมันดีดร่างดิ้นรนอยู่ชั่วครู่จึงค่อยๆสงบนิ่งขาดใจตายไป เกิดอะไรขึ้นเอ็งยิงอะไรวะทิดแก้วพรานสอนสะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินเสียงปืนที่ดังแผดก้องสนั่นป่ากระชากเสียงถามออกมาอย่างตกใจเฮ้ยนั่นกวางตัวเมื่อกลางวันที่ข้ายิงมันบาดเจ็บนี่หว่ามันเข้ามาได้ยังไงวะเสียงของพรานจ้อนโพลงออกมาเมื่อจ้องมองลงไปทางด้านล่างเมื่อเห็นร่างของกวางนอนนิ่งอยู่บนลานดินเพราะในเวลานั้นเมฆดำลอยเคลื่อนผ่านไปแสงจากดวงจันทร์สาดส่องลงมาจนพอที่จะเห็นภาพเบื้องล่างได้แม้จะไม่ชัดเจนนักแต่ยังพอที่จะจำแนกได้ ก็ใช่นะสิพรานจ้อนกวางตัวเนี้ยจู่ๆมันก็โผล่ออกมาจากราวป่าทางด้านข้างต้นประดู่นั่นแหละผมยิงมันได้ตอนที่มันกำลังจะกระโจนพอดีนัดเดียวเจาะเข้าที่หัวอยู่เลย ทิดแก้วตอบออกมาอย่างโอ้อวดต่อฝีมือการยิงของตัวเองพรานสอนและพรานจ้อนยิ้มรับอย่างยินดีเพราะจะได้ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยและติดตามไล่ล่ามันต่อไปอีกจากนั้นจึงตกลงกันว่าเมื่อพรุ่งนี้ฟ้าสางจะจัดการกับซากของกวางเคราะห์ร้ายตัวนี้เมื่อเสร็จสรรพก็เดินทางกลับหมู่บ้านกันทันทีด้วยระยะทางที่เดินกันเข้ามาในป่าลึกกว่าจะถึงหมู่บ้านก็คงจะเป็นเวลาเย็นพอดีเมื่อหารือกันลงตัวแล้วทั้งพรานสอนและพรานจ้อนจึงขอตัวนอนพักกันต่ออีกร่วมชั่วโมงพรานสอนก็จะต้องตื่นขึ้นมารับหน้าที่ยามต่อจากทิดแก้วแล้วเวลาผ่านไปอีกไม่นานสองพรานก็หลับไหลกันไปอีกครั้ง ทิดแก้วที่นั่งอยู่ตามลำพังจ้องมองไปที่ร่างของกวางที่เขาเพิ่งยิงล้มมันได้เมื่อครู่อย่างภาคภูมิใจแต่เขากลับนิ่งกระหยิ่มอยู่ในใจได้ไม่นานเมื่อสองหูพลันแว่วเสียงผิดปกติที่ดังขึ้นในพงไพรที่มืดทะมึนเป็นเสียงหนักที่เหยียบลงมาบนพื้นแต่ลักษณะของเสียงนั้นกลับไม่ใช่เสียงเดินของสัตว์สี่เท้าแต่คล้ายเป็นเสียงกระโดดและเสียงที่ได้ยินนั้นไม่ได้มีเพียงเสียงเดียวแต่คล้ายมันมากันอยู่เป็นจำนวนมากและเสียงดังกระฉันไล่เข้ามาใกล้ทุกขณะทิดแก้วจึงรีบปลุกพรานสอนและพรานจ้อนให้ตื่นขึ้นมาทันทีเมื่อสองพรานหนุ่มใหญ่ตื่นขึ้นมานั่งฟังเสียงเหล่านั้นอยู่เพียงครู่พรานสอนจึงกล่าวออกมาด้วยใบหน้าที่แตกตื่นว่า ท่าทางจะไม่ดีแล้วเว้ย เตรียมปืนเอาไว้ให้ดี ทั้งสามขยับตัวกันพรึบพรับประทับปืนกลาดปลายกระบอกไปในความมืดจากนั้นจึงได้ยินเสียงของพวกมันร่ำร้องออกมาอย่างโหยหวน พรานสอนและพรานจ้อนหันมองหน้ากันด้วยแววตาสะท้านตื่นตระหนกประสานหวาดหวั่นพรานจ้อนหลุดปากส่งเสียงสั่นเทาออกมา ผีผผีกองกอย พรานสอนล้วงมือลงไปในย่ามผ้าของตนเองควานหาสิ่งของบางอย่างจากนั้นเมื่อดึงออกมาแล้วจึงกล่าวออกไปด้วยเสียงสั่นรัวว่า นี่เป็นกระสุนลงอาคมที่ข้าเคยปลุกเสกเอาไว้เอ็งสองคนแบ่งกันเก็บเอาไว้ป้องกันตัวคนละนัดคนละนัดสองนัดจำเอาไว้ถ้าไม่จำเป็นจนตัวจริงๆอย่าเพิ่งยิงออกไปผีกองกอยพวกเนี้ยมันดุร้ายและมันก็อาฆาตแรงหากพวกเราจัดการมันไม่ได้รับรองมันจะต้องเล่นงานพวกเราจนตายนั่นแหละจึงจะเลิกลา ทั้งพรานจ้อนและทิดแก้วยื่นมือไปรับกระสุนลงอาคมมาด้วยมืออันสั่นเทารีบผลัดเปลี่ยนกระสุนที่อยู่ในลังเพลิงยัดกระสุนลงอาคมเข้าแทนทันทีแงนหน้าขึ้นมาอีกครั้งจึงเริ่มเห็นพวกผีกองกอยกระโดดออกมาจากเงามืดของราวภัยกันแล้วห้าหกตัวร่างอัปลักษณ์ของพวกมันสูงราวหนึ่งเมตรคล้ายคนร่างแคะบนศีรษะปรากฏเส้นผมเป็นหย่อมๆแต่บางคนก็ศีรษะล้านเลี่ยนในตาเหลือกโปนแดงกล่ำเวลาอ้าปากมองเห็นฟันเล็กเรียงรายแหลมคมปรากฏเขี้ยวยาวโง้นยืนโผล่ออกมาทางมุมปากทั้งสองข้างร่างค้ำผอมเก่งส่วนท้องนูนปูนโปนออกมาท่อนร่างกลับมีขาอยู่เพียงขาเดียว เวลาเคลื่อนไหวใช้การกระโดดไปมาที่คล่องแคล่วรวดเร็วมันกระโดดเพียงครั้งเดียวร่างอัปลักษณ์ของมันเพ่นพรวดไปราวเมตรกว่าทิดแก้วตาเหลือกลานด้วยความหวาดกลัวปืนในมือจับจ้องไปที่ร่างของมันตัวหนึ่งที่กระโจนออกมาเป็นตัวแรกและกำลังพากันกระโดดลงมาที่ซากของกวางที่เขายิงมันลงเมื่อครู่อย่างอย่างหิวโหยตะกะตะกลามพุ่งเข้ามาลุมกัดกินเนื้อของซากกวางอย่างมุมมามเสียงกัดแทะฉีกกระชากเนื้อออกจากร่างดังบาดลึกจนน่าสยดสยอง ผ่านสอน ผ่านจ้อน และทิดแก้วจ้องมองภาพน่าสมเพชอย่างสะอิดสะเอียนผ่านไปเพียงไม่นานร่างของกวางตัวใหญ่ก็หลงเหลือเพียงโครงกระดูกเท่านั้นทิดแก้วที่จ้องมองภาพระทึกขวัญที่อยู่ตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวจนมือสั่นเทาปืนที่ถืออยู่ในมือค่อยๆลดลงอย่างลืมตัวอย่างอ่อนแรงจนท้ายปืนกระแทกลงที่ลูกห้างเสียงดังกลึกแม้เสียงจะไม่ดังนักแต่ความเงียบงันของพงไพรยามดึกสงัดที่มีเพียงเสียงกัดแทะซากกวางของอสุรกายกองกอยเท่านั้นเมื่อมีเสียงอื่นผิดแผกดังขึ้นพวกมันพลันชะงักกึกเงยหน้าขึ้นมามองบนห้างสูงอย่างพร้อมเพรียง เวรสิทิดแก้วพวกมันรู้ตัวแล้วว่าพวกเราอยู่บนนี้ เสียงของพันเจ้าละล้ำละลักออกมาเมื่อมองเห็นในตาสีแดงก่ำของผีกองกอยสิบกว่าตัวมองขึ้นมาบนห้างอย่างดุร้ายจากนั้นเหล่าผีกองกอยจึงค่อยๆผุดลุกขึ้นพละจากซากกวางที่หลงเหลือเพียงโครงกระดูกกระโดดเหย่งมาที่ใต้ต้นไม้ที่พวกเขาขัดห้างอยู่พยายามที่จะปีนป่ายและตะเกียกตะกายขึ้นมาอย่างเกลี้ยกล่อม ทิดแก้วอย่ายิง พานสอนตวาดห้ามออกมาเมื่อเห็นทิดแก้วที่ร่างสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวลดปลายกระบอกปืนลงต่ำจ้องไปที่ร่างของผีกองกอยตัวหนึ่งพร้อมลั่นกระสุนออกมาอย่างหวาดกลัวและกดดันร่างของผีกองกอยเป้ากระสุนกระเด็นผางผงะล้มคว่ำไปกับพื้นร่างของมันฟุบคว่ำหน้านอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นแต่ผีกองกอยที่เหลือเมื่อเห็นพวกของตนถูกทำร้ายพวกมันจึงแสดงท่าทางเกรี้ยวกราดดุร้ายออกมาทั้งแยกเขี้ยวส่งเสียงขู่คำรามกระโดดเหยงๆไปมาวนเวียนอยู่รอบต้นไม้อย่างอาฆาตแต่เมื่อเห็นมันเริ่มพยายามที่จะปีนป่ายต้นไม้ขึ้นมาทั้งพานสอนและพานจ้อนจึงช่วยกันยิงสกัดร่างของมันเอาไว้จนร่างของพวกมันร่วงหล่นไปกระแทกพื้นอีก สามสี่ ตัวเมื่อพวกผีกองกอยเห็นว่าไม่สามารถที่จะปีนต้นไม้เพื่อขึ้นไปจัดการกับคนทั้งสามได้จึงพากันกระโดดไปมาอยู่รอบโคนต้นไม้ทั้งส่งเสียงกรีดร้องข่มขวัญออกมาเป็นระยะ จวบจนกระทั่งใกล้ฟ้าสางพวกผีกองกอยอสุรกายป่าจึงค่อยๆพากันกระโจนหายเข้าไปในป่าทึบไปทีละตนจนหมดสิ้นเมื่อตีนฟ้าเปิดแสงสว่างสาดส่องขับไล่ความมืดไปหมดสิ้นคนทั้งสามจึงค่อยๆปีนลงมาจากห้างด้วยความอกสั่นขวัญแขวนที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์เลวร้ายระทึกขวัญมาได้อย่างเฉียดฉิวเมื่อเหลียวมองไปรอบบริเวณต่างก็พากันแปลกใจเมื่อไม่พบเห็นร่างผีกองกอยที่ถูกยิงล้มเมื่อคืนสักตัว พวกเรารีบเดินกลับหมู่บ้านกันเดี๋ยวนี้เลยไอ้ผีกองกอยพวกนี้แรงอาฆาตมันรุนแรงหากพวกเรายังอยู่ในป่ารับรองไม่รอดจากพวกมันแน่ เมื่อพานสอนกล่าวออกมาเช่นนั้นทั้งพานจ้อนและทิดแก้วต่างก็เห็นด้วยพอนึกหวาดกลัวต่อความดุร้ายเหี้ยมโหดของมันจึงพากันเดินทางกลับในทันทีจบจนกระทั่งตะวันตกดินคนทั้งสามเพิ่งจะเดินทางกลับมาถึงชายป่าทางท้ายหมู่บ้านในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังเล่นเดินทางอยู่นั้นในราวป่าทางด้านหลังเริ่มได้ยินเสียงกระโดดทึบหนักดังกระชั้นเข้ามาใกล้ทุกขณะและยังได้ยินเสียงร้องก่อยๆของพวกมันดังแว่วมาเป็นระยะ รีบไปเร็วพวกมันตามมาแล้วพวกมันไม่ปล่อยพวกเราจริงๆด้วยรีบไปหาท่านสมภารที่วัดกันเร็ว พานสอนเร่งส่งเสียงออกมาอย่างรนลานเมื่อรู้ว่าพวกมันติดตามเข้ามาถึงหมู่บ้านด้วยแรงอาฆาตพานสอนวิ่งนำหน้าโดยมีพานจ้อนวิ่งตามมาติดๆทิดแก้วที่วิ่งอยู่ทางด้านท้ายอย่างเหนื่อยหอบพวกผีกองกอยเริ่มปรากฏตัวกระโดดออกมาจากราวป่ากั้นทีละตัวสองตัวรวมแล้วมีจำนวนมากกว่าสิบตัวกระโดดพุ่งเข้ามาหาคนทั้งสามอย่างว่องไวคนทั้งสามวิ่งไปพลางแล้วหันปืนไปยิงสกัดอยู่เป็นระยะกระสุนปืนลงอาคมที่พานสอนปลุกเสกเอาไว้ใช้หมดไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเวลานี้จึงใช้เพียงกระสุนธรรมดายิงสกัดมันเอาไว้เท่านั้นแต่กระสุนธรรมดากลับไม่สามารถทำอะไรมันได้ผีกองกอยตัวไหนถูกยิงจนหงายหลังล้มลงแต่มันก็กระโดดขึ้นมากระโจนไล่ติดตามคนทั้งสามได้อีกครั้งอย่างทรหดและเกลี้ยกล่อม โอ้ยพานสอน พานจ้อนช่วยผมด้วย เสียงของทิดแก้วร้องออกมาอย่างตกใจเมื่อร่างสะดุดเนินดินจนล้มลงแต่เมื่อพานสอนและพานจ้อนหันกลับมามองจึงเห็นว่าผีกองกอยสองตัวที่ไล่ติดตามมานั้นกระโดดไปตะครุบร่างของทิดแก้วที่นอนเกลือกกลิ้งอยู่ที่พื้นเอาไว้ได้จากนั้นมันจึงก้มลงอ้าปากกัดแทะฉีกกระชากไปที่ร่างของทิดแก้วอย่างรวดเร็วจนเลือดเนื้อขาดวิ่นกระจายผีกองกอยที่ติดตามมาอีกหลายตัวเมื่อมาถึงกลุ่มรุมกัดทึ้งไปที่ร่างของทิดแก้วอย่างดุร้ายมุมมามทิดแก้วกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวดเมื่อร่างถูกฉีกกระชากจนแผ่นท้องเปิดเป็นแผลกว้างร่างที่กระตุกสั่นเกร็งของเขาก็ค่อยๆสงบลงและขาดใจตายในที่สุดเมื่อเห็นว่าช่วยเหลือทิดแก้วไม่ได้แล้วพานสอนและพานจ้อนจึงใช้จังหวะที่พวกผีกองกอยกำลังลุมถึงซากศพของทิดแก้วรีบพาร่างวิ่งตรงไปในวัดทันทีปากก็ร่ำร้องขอความช่วยเหลือออกไปเสียงดังลั่น ท่านสมภารท่านสมภารช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับ ท่านสมภารที่นั่งอยู่ภายในกุฏิกำลังจะเริ่มทำวิปัสสนากรรมฐานเมื่อได้ยินเสียงร้องโหวกเวกแตกตื่นจึงเปิดประตูกุฏิออกมาเมื่อเห็นว่าเป็นพานสอนและพานจ้อนที่วิ่งคล้ายหนีตายอย่างหวาดกลัวท่านสมภารจึงเดินลงไปจากกุฏิหยุดยืนรอคนทั้งสองที่กำลังวิ่งเข้ามาหาพร้อมกล่าวทักออกมาเสียงทุ้มกังวาน หนีอะไรกันมาละโยมสอนโยมจ้อน ผีผีกองกอยครับท่านท่านสมภารได้โปรดช่วยผมด้วยครับ เมื่อท่านสมภารได้ฟังสิ่งที่พรานทั้งสองเล่าให้ฟังคร่าวๆจึงเดินนำคนทั้งสองตรงเข้าไปในโบสถ์จากนั้นไม่นานจึงเห็นร่างอัปลักษณ์ของเหล่าอสุรกายผีกองกอยสิบกว่าตัวกระโดดเหย่งๆมุ่งตรงเข้ามาอย่างเคียดแค้นแต่ร่างของพวกมันกลับไม่สามารถผ่านเขตขันพัทธสีมาเข้ามาได้คล้ายถูกกำแพงที่มองไม่เห็นขวางกั้นเอาไว้พวกผีกองกอยป่าที่ติดตามสองพรานมาอย่างคลั่งแค้นต่างพากันแยกเขี้ยวส่งเสียงกู่ร้องอย่างเกลี้ยวกล่อมดุร้ายและพยายามที่จะบุกฝ่ากำแพงแห่งพุทธคุณเข้ามาแต่ก็ทำไม่สำเร็จท่านสมภารเห็นเช่นนั้นจึงเดินลงจากโบสถ์ตรงเข้าไปหาพวกผีกองกอยด้วยจิตที่เมตตาจ้องมองพวกมันอย่างสงบนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นทรงพลังอำนาจ พวกโยม กลับไปเถอะอาตมาขอบิณฑบาตชีวิตของโยมทั้งสองคนนี้เถอะอย่าได้จองเวรสร้างบาปกรรมพยาบาทอาฆาตกันเลย เมื่อท่านสมภารกล่าวจบนิ่งงันไปเล็กน้อยคล้ายกำลังสื่อสารกับดวงจิตของเหล่าผีกองกอยแล้วจึงกล่าวออกมาเสียงราบเรียบออกไปอีกทีว่า เอาเป็นว่าอาตมาขอให้สัญญากับพวกโยมก็แล้วกันหากพวกโยมเลิกละอาฆาตจองเวรและยินยอมกลับไปด้วยดีอาตมาจะให้โยมสอนกับโยมจ้อนบวชอุทิศส่วนกุศลให้พวกโยมเป็นเวลาสองพรรษาและจะไม่ให้คนทั้งสองและจะไม่ให้คนทั้งสองนั้นเข้าป่าล่าสัตว์อีกต่อไป เมื่อท่านสมภารกล่าวจบจึงเห็นผีกองกอยทั้งสิบกว่าตัว ยกสองมือขึ้นพนมก้มศีรษะต่ำอย่างเคารพนบน้อมส่งเสียงร้องก่อยๆออกมาแต่เสียงร้องของผีกองกอยเหล่านั้นพรานสอนและพรานจ้อนที่อยู่ภายในโบสถ์กลับได้ยินเป็นเสียงกล่าวสาธุออกมาเมื่อพวกผีกองกอยอสุรกายป่าจากไปแล้วพรานสอนและพรานจ้อนจึงล้มตัวลงนอนอยู่ภายในโบสถ์พอรุ่งเช้าจึงพากันเดินทางกลับบ้านอีกไม่กี่วันต่อมาทั้งพรานสอนและพรานจ้อนจึงพากันบวชตามที่ท่านสมภารให้สัญญาเอาไว้กับพวกผีกองกอยเมื่อผ่านไปสองปี พรานจ้อนจึงลาสิกขาออกมาและใช้ชีวิตตามปกติแต่เลิกอาชีพพรานเข้าป่าล่าสัตว์อีกส่วนพรานสอนกลับขอบวชเป็นภิกษุต่อไปจวบจนสิ้นอายุขัย